Hello Hello สวัสดี สวัสดี ทดสอบ Hello Hello เดี๋ยววันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะ มีใครเข้ามายังทดสอบระบบหน่อย วันนี้ก็จะลองไลฟ์ดู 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 มีใครเข้ามายังเนี่ยดูยังไงว่ามีคนเข้ามาละดูยังไงว่ามีกี่คนเข้ามา มี Top Chat อะไรขึ้นมาไหมเนี่ย Top Chat ทำไม Top Chat ไม่ขึ้นมา ทำไมตั้งใจจะทำให้เป็นเหมือนนายอาร์มแต่ว่าทำไมมันไม่ขึ้นข้อความที่คนดูคอมเมนต์ขึ้นมาล่ะอ๋ออาจจะขึ้นมาตรงนี้ ถ้าเอา top pop out chat ขึ้นมาได้ไหมเนี่ย Current viewer มันขึ้นมาแล้วนี่ ว้าว เอ้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้กำลังทดสอบระบบอยู่ Pop out chat ถ้าเราเอามาขึ้นมาทางนี้ Hello โอ้ มีคน ทีมินจุง say hello สวัสดี ทีมินจุงด้วยนะครับ โอ้ นี่เป็นการไลฟ์ที่ข้อความขึ้นมาครั้งแรกเลยนะเนี่ย ใครมีคอมเมนต์ข้อสงสัยอะไรทักเข้ามาถามได้นะครับ เดี๋ยวจะไลฟ์กันสดๆกันตรงนี้เลย วันนี้ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการศึกษาไปก่อนนะ ไม่แน่ใจว่าแบบสมมติว่าไลฟ์แล้วมันจะสามารถตัดต่อได้ไหมเนี่ย เอ้า pop out chat หายไปไหนอีกละขึ้นมาซี่ ขึ้นมาซี่ ลองพิมพ์ดูบ้างดีกว่า Hello Current viewer ปัจจุบันมี2คน เริ่มจะเข้าใจบางอย่างละโอเค เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อทำไมเราทำข้อสอบเลขกันไม่ได้ดูนะ โดยทำไมเราทำข้อสอบเลขไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องข้อสอบผสมนะ เลขเนี่ย เวลาที่เราสอบเนี่ย จะเป็นแบบข้อสอบผสมที่เอาทุกบทเนี่ย ตั้งแต่ บทแรกที่เราเรียนจนถึงบทท้ายอ่ะที่เราเรียนเนี่ยเอามายำรวมกัน แล้วคราวนี้ด้วยเนื้อหาที่มันเยอะเกินเนี่ย แล้วก็อีกอย่างเนี่ยมันทำภายในเวลาที่จำกัด <laughs> เล่นเกมให้ดูหน่อยค่ะ เดี๋ยววันหลังนะครับ <laughs> มี FC บอกว่าเล่นเกมให้หน่อย เอาใหม่ ข้อสอบผสมที่มันจำกัดเวลาเนี่ย แล้วอีกอย่างมันยังยากอีกเนี่ย ทำให้ เราเนี่ยทำคะแนนได้น้อย ทำข้อสอบเลขไม่ได้ คราวนี้ผมก็เลยเอาบทความของหนังสือหัวใจคณิตศาสตร์นะ ที่เขียนโดยณัฐอุดมพานิชมาพูดนะ สาเหตุแรกเนี่ยก็คือพื้นฐานไม่ดี ไม่แม่นในเนื้อหา อย่างที่รู้กันนะ เลขเนี่ยเป็นวิชาที่เป็นทักษะ ถ้าเราพื้นฐานไม่ดีเนี่ย มันก็จะทำให้ต่อยอดไม่ได้ เช่นสมมติเราจะทำแคลคูลัส แต่ว่าจำนวนจริงกับเลข จำนวนจริงกับฟังก์ชันเนี่ยเราไม่แม่น ก็ทำให้เราเนี่ยเรียนเนื้อหาในแคลคูลัสนั้นได้ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ ต่อมาเราทำโจทย์น้อยเกินไป ไม่ไล่ระดับ ก็เข้าใจอยู่นะว่าเวลาเนี่ยมันมีจำกัด ผมก็เคยเป็นนะที่เวลามันมีจำกัดมากๆเนาะ เราก็ทำกลัวจะทำไม่ทัน แล้วก็ไปหยิบข้อสอบ ปีล่าสุดมาทำเลย ปรากฏว่าข้อสอบเหล่านั้นน่ะมันเป็นข้อสอบ ที่ยากเกินไป เป็นข้อสอบผสมที่ยากเกินไป ทำให้เราเนี่ยทำได้แต่ปริมาณ แต่คอนเซปต์มันไม่เข้าไปในตัวเรา เทคนิคก็คือทำโจทย์ให้เพิ่มมากขึ้นโดยไล่ตั้งแต่โจทย์ง่าย ปานกลางไปยากนะ โดยไล่ตั้งแต่หนังสือง่ายๆอย่างสสวท หรือทำ หนังสือคู่มือที่เหมาะกับจริตเรา มันจะมี คู่มือหนังสือเลขหรือหนังสือทั่วไปที่เราอ่านแล้วเฮ้ยเราอ่านแล้วเข้าใจรู้เรื่อง นั่นแหละก็คือเหมาะกับเลเวลเรา แล้วพอเราเก่งขึ้นเราค่อยๆ เพิ่มระดับความยากของหนังสือนั้นเข้าไป สาเหตุข้อที่3ก็คือทำทำหยุดหยุดขาดความต่อเนื่อง แน่นอนว่า เวลาที่เราทำอะไรเนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะวิชาเรียนเนี่ยเราจะต้อง มีความมุ่งมั่นตั้งใจเนาะ แบบผมเนี่ย เวลาเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เป็นคนขี้เกียจเนาะแล้ววิชาคณิตมันก็ยากยาก แต่ว่าในใจมันก็อยากเก่งเราก็เลยหยิบหนังสือขึ้นมา แล้วก็บอกกับตัวเองว่าถึงจะขี้เกียจยังไงเนี่ยเราต้องทำให้ได้อย่างน้อย1ข้อต่อวัน แค่1ข้อนะ เราทำให้มันแบบง่ายที่สุด เวลาก่อนนอนผมก็ ไปเปิดหนังสือเลยทำคณิตศาสตร์1ข้อให้มันได้หยิบปากกาแล้วก็ใช้หัวสักหน่อย พอทำอย่างเงี้ยติดต่อกันเรื่อยๆตอนแรกทำก่อนนอนใช่ไหม คราวนี้ ผมก็เปลี่ยนเป็นทำก่อนนอนแล้วก็ตื่นมาก็ทำแต่ก็ทำแค่ ช่วงละ1ข้อเท่านั้นพอมันทำอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆสัก 3-4 วันเอ้ยพอมันเริ่มติดอ้าว1ข้อไม่พอเราขอเปลี่ยน1ข้อเป็น ไม่ได้เยอะมากขึ้นเท่าไหร่นะเป็น2ข้อ พอ2ข้อปุ๊บอ้าว พอทำได้2ข้อเอ้ยเริ่มมันไว้เพราะว่าเราคิดได้ เราก็เริ่มสนุกกับวิชาเลขเราก็เปลี่ยนเป็น3ข้อก็สะสมเป็นอย่างเงี้ยเรื่อยๆทำ3ข้อทุกวันทุกวันเป็นอาทิตย์มันก็จะกลายเป็นสมมติลองคิดดูดิ3ข้อ7วันก็20ข้อ20ข้อเนี่ยก็คือเรามีความรู้เพิ่มขึ้น20ข้อเลยนะ แล้วลองคิดดูดิถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ทำแค่7วันเราทำเป็นเดือนเป็นปีแล้วเราไม่ได้ทำแค่วันละ5ข้อแต่เราทำวันละ10ข้อสมมุติว่า365วันนะ10ข้อ ก็ได้ปีหนึ่ง 3,650 ข้อโหนี่เยอะมากนะถ้าสมมติว่าอยู่ม.4 ก็ได้ 3,650 ข้อ แล้วลองคิดดูม.4 5 6 เนี่ย เราก็ทำไปเลย3ปีก็ประมาณ 10,000 ข้อเลยนะ 10,000 ข้อนี่ถือว่าเราเก่งขึ้นมากแล้วนะ เนี่ยเป็นผลของ power of การทำแบบต่อเนื่อง power of habits ที่ต่อเนื่อง ต่อไปสาเหตุข้อที่4ที่เราทำเลขไม่ได้ก็คือพึ่งพาวันนี้พี่เบนซ์มาไหม <laughs> วันนี้ไม่ได้ไปครับวันนี้ไลฟ์ YouTube อยู่บ้านเนาะ ก็เห็นไหมมีข้อความเด้งขึ้นมาด้วยนี่เป็น top chat พิมพ์มาได้เรื่อยๆนะต่อไป คนที่พิมพ์นี่เรียนภาษาอังกฤษอยู่ตอนนี้ สาเหตุข้อที่4ก็คือพึ่งพาข้อสอบแนวข้อสอบมากเกินไป ก็ข้อสอบแต่ละปีเนี่ยมันจะไม่ได้ออกแนวเดิมหรอกเพราะว่า ถ้าออกแนวเดิมปุ๊บ คนมันก็จะได้คะแนนมาก มันก็จะเกิดคะแนนเฟ้อเนาะคนออกข้อสอบแต่ละปีเนี่ยก็พยายาม เลือกคัดข้อสอบที่มีคุณภาพแล้วก็ พยายามไม่ให้เหมือนแนวเดิมมากเกินไปเนาะถ้าเราไปพึ่งพาแนวข้อสอบที่ ปีใกล้ๆเกินมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเก็บเนื้อหาได้ไม่ครอบคลุมมากพอนะครับ ก็ควรจะทำข้อสอบอย่างน้อยนะผมบอกเลยว่าอย่างน้อย 5-10 ปีแล้วควรจะทำซ้ำๆให้คล่อง แบบผมเนี่ยก็ทำ ประมาณ10ปีเนี่ยให้ได้100คะแนนเต็ม ถ้าเราได้100คะแนนเต็มใช่ไหมเราก็จะเกิดความมั่นใจว่าเฮ้ยปีข้อสอบเก่าๆเนี่ยเราทำได้ถึง100คะแนนเต็มก็คือ การที่เราทำได้100คะแนนเต็มมันไม่ธรรมดานะเพราะว่าเรามีทั้งความรู้คอนเซปต์แล้วก็ทักษะการทำเนี่ย ที่มีประสิทธิภาพเพราะว่าทำได้ทันเวลาด้วย ก็คืออย่าพึ่งพาแนวข้อสอบมากเกินไปให้เข้าใจเนื้อหาอย่างลึกซึ้งนะครับแล้วก็พยายามทำข้อสอบ เก็บบทแยกบทก่อนก็ได้ไล่จากง่ายปานกลางแล้วก็ไปยากที่ข้อสอบผสม ต่อมาสาเหตุข้อที่5ที่เราไม่เก่งเนี่ยก็คือขาดการฝึกวิเคราะห์การสังเกต ผมเห็นมาเยอะแล้วพวกที่ เข้าไปเรียนคอร์สเอ็นเนาะแล้วก็ไปนั่งดูคุณครูเขา สอนอย่างเดียวโดย ไปนั่งดูแล้วก็จดตามเนี่ย ตอนที่เราดูเนี่ยมันก็ง่ายแหละเพราะว่า เวลาที่สอบเนี่ย <laughs> เวนิสถามไม่ใช่ทีมิน เวนิสถามไม่ใช่ทีมิน <laughs> อ๋อ วันนี้ไม่ได้ไปค่ะ เวนิส เพราะว่าพี่เบนทำงานอยู่ เอาใหม่ สาเหตุข้อที่5คือเราขาดการฝึกวิเคราะห์การสังเกต เพราะว่าวิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาทักษะเนาะ เราจะต้องฝึกฝนเรียนรู้ทำด้วยตัวเอง มันก็เหมือนการ ทำอาหารก็ได้ เพราะว่า วิชาเลขเป็นวิชาทักษะเนาะ การทำอาหารก็เป็นวิชาทักษะ เราเวลาที่เราดูรายการอาหารเนี่ย เราก็ไปดู เฮ้ย มันก็ดูเหมือนง่ายเนาะ แต่ว่าพอเราไปทำจริงๆเนี่ย มันไม่ได้ง่ายเหมือนตอนเราดูทีวีอะสิ เราก็ทำแล้ว ก็อาจจะมี เลอะเทอะบ้าง โอ้โห แม่ครัวเขาทำเก่งมาก แต่ทำไมเราทำอย่างนี้ ก็เพราะว่ามันเป็นทักษะไง เพราะว่าเขาเกิดการทำอย่างเชี่ยวชาญแล้ว ใช้เวลา take time ในการฝึกฝนระยะหนึ่งเลย วิชาคณิตก็เหมือนกัน เราต้อง ฝึกวิเคราะห์ด้วยตัวเอง อาจจะช่วงแรกๆเนี่ย อาจจะไปดู pattern ของ concept ในเนื้อหานั้นๆก่อน หลังจากนั้นเราค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ ถ้ามันยากขึ้นเราก็ดู ค่อยๆอ่านโจทย์แล้วเขียนด้วยตัวเองก่อน ถ้าทำไม่ได้ค่อยๆดูเฉลย อยากจะบอกว่าช่วงที่ผมฝึกใหม่ๆนะ มันยากจริงๆอ่ะ ก็เข้าใจอยู่นะ แบบข้อสอบ N เนี่ย 3 บรรทัดเนี่ย ไม่เข้าใจภาษาของโจทย์นั้นเลย คราวนี้ เราเนี่ยก็พยายามเค้นหัวออกมาเนาะ มันก็คิดอะไรไม่ออก ผมก็ไม่รู้จะทำอะไร อ่ะ หัวเราคิดไม่ออก แต่มือเราเนี่ยต้องขยับ ผมก็เลยค่อยๆเขียนไปเลยครับ ค่อยๆเขียนโจทย์ตามไปเลย กูคิดไม่ออกเนาะ เขียนก็ได้ เขียนโจทย์ลอกตามไปทุกบรรทัดเลย ปรากฏว่าช่วงที่เขียนเนี่ย เฮ้ย มันคิดออกเฉยเลย มันก็เลยเหมือนเป็นข้อเตือนใจว่า อ่ะ ถ้าสมมติเราคิดไม่ออก ค่อยๆ มือเนี่ยอย่าตาย ค่อยๆเขียนไป พอมือเขียนเนี่ย สมองมันจะเริ่มคิดได้ อ่ะ ต่อไป สาเหตุข้อที่6ก็คือทำน้อยไปจึงขาดความมั่นใจ เพราะว่าคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่ ต้องรู้เข้าใจเนื้อหาเนาะ บางครั้งเราเข้าใจแต่ทฤษฎีเนี่ย มันทำไม่ได้หรอก มันต้อง ดูเนื้อหา ดูแพทเทิร์นของเนื้อหาในนั้นๆ เช่น วิชา อย่างพหุนามเนี่ย แยกตัวประกอบ เราอ่านนิยามมันก็พอจะได้เนี่ย แต่ว่าถ้าเราไปดูแพทเทิร์นมันเนี่ย มันต้องทำประมาณนึงนะ มันถึงจะแยกตัวประกอบได้อย่าง รวดเร็ว และก็ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราต้องทำโจทย์ให้ เยอะๆนะครับ ผมก็แนะนำว่าเนื้อหาหนึ่งควรจะ ถ้าอยากให้เชี่ยวชาญลึกซึ้งเลยนะ ควรทำบทนั้นอย่างน้อย 100 ข้อ เพื่อให้เกิดความมั่นใจ ต่อไปสาเหตุข้อที่ 7 ก็คือ รีบร้อนเร่งเรียนให้จบไวๆแน่นอนว่าวิชาทักษะเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาในการเรียน ให้เกิดความเข้าใจแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาเนี่ย บางครั้ง สมองเราเนี่ยมันก็ ประหลาดดีนะสมมติว่า เราเนี่ยเรียนไปเนาะ เรียน ไปเรื่อยๆแบบอัดๆอะปรากฏว่า มันไม่เข้าใจเท่ากับการเรียนไปด้วย จิตใจที่มันผ่อนคลายแล้วก็ได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอ พอ เราได้เรียนไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆทบทวนทำการบ้านทำแบบฝึกหัดที่คุณครูเขาสอนเนี่ยปรากฏว่า ไอ้เนื้อหาเหล่านั้นน่ะมันเข้าไปในกระแสเลือดเราเลยคราวนี้เวลาเราเห็นโจทย์อะไรถึงแม้จะ เนื้อหาไม่เหมือนเดิม pattern ไม่เหมือนเดิมแต่เราก็ สามารถเอา concept นั้นไปประยุกต์กับข้อสอบข้อนั้นได้ ต่อไปสาเหตุสุดท้ายแล้วก็คือสาเหตุข้อที่ 8 สนใจแต่ปริมาณไม่ใส่ใจคุณภาพ ก็เข้าใจอยู่นะว่าเวลามันเนี่ยมีน้อยแต่ว่า เราเนี่ย ถ้าเราไปอ่าน เน้นแต่ปริมาณ ไปเอาข้อสอบ N มาทำแล้วก็ดูแต่เฉลย ผมว่าบางครั้งเนี่ย มันจะเสียเวลากว่าการที่ เราพยายามทำความเข้าใจในเนื้อหานั้นอีกนะครับ เพราะว่าข้อสอบเนี่ยเป็นข้อสอบที่ ยากแล้วก็ทำในเวลาที่จำกัดเนาะ ดังนั้นผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปเน้นที่คุณภาพดีกว่านะโดยเน้นที่ เนื้อหา แล้วก็อยากจะบอกว่าคนที่ทำข้อสอบผสมได้เนี่ยบางครั้งไม่ต้องทำได้หมดทุกข้อหรอกสมมุติว่า100คะแนนเต็มเนี่ย ทำให้ได้สัก 70% นี้ก็เก่งมากๆแล้วนะก็ถือว่าเป็นถ้าไปดูสถิตินะคนที่ได้70คะแนนขึ้นไปเนี่ยถือเป็น 1% ของ คนผู้เข้าสอบทั้งหมดเลยนะครับ โอเคและนี่ก็คือ8สาเหตุที่ทำไมเราทำข้อสอบเลขไม่ได้นะครับ โอเคและนี่ก็เป็นการไลฟ์ ว่าทำไมเราทำข้อสอบเลขไม่ได้นะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าสวัสดีครับ